อ่ะเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะกดเข้าเกมก่อนนะครับมาเดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้คือตัวละครสีแดงคือของของพี่แอร์นะครับส่วน
ดู อ๋อเหรอ
ใช่ครับส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือตัวสีเขียวตรงนี้
เอาคุณผู้ชมคะแอร์โดนฟันแล้วค่ะโอ๊ยตายแล้
<laughs> แอร์โดนตีค่ะ
ว
ไหนแล้วมันต้องพูดยังไง มันต้อง entertain ยังไงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับก็
อันไหนคุณลองพูดอ่าลอง test สิ test เลย
โอเค
มาเนี่ยครับตอนนี้ผมหนึ่งหนึ่งกับอยู่กับพี่แอร์นะครับโดยที่เราใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการฟันพี่แอร์นะฟันใส่พี่แอร์ไปหนึ่งที
โอ้โหฟันหูฟันผู้หญิงอ่ะ
ไปแอร์เงียบเลย
เอ๊ะ
พี่แอร์จะต้อง
เงียบสิ
entertain หน่อยพี่โอ้โห
เอ๊ะกระโดดใส่
พี่แอร์กระโดดเข้ามาใส่ผมแบบนี้
ปั๊ม
อืมโอ้ยพี่แอร์เก่งนะก็
ก็มาเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงอีก
อ่า ทีนี้จะเน้นโอ้ยผมจะผมจะแพ้แล้วโอ้ยเลือดจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมา
คุณพ่อบ้านจะตายอยู่แล้ว
โดนแล้วอ่ะ
มาช่วยด้วยทุกคน
เฮ้ย
ผมจะแพ้แล้วผมจะแพ้แล้ว
ได้เลือดกลับมาได้ยังไงเอ้ยเอ้ยมา
เออแต่ผมกด skill ไม่ได้อ่ะ
มา
อุ้ยพี่แอร์จะตายพี่แอร์จะตาย
เฮ้ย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 
อืมเอ้ยไม่โดนว่ะ
เฮ้ยเอ้
เนี่ยเล่นกันสนุก
ย
ใช่
สงสารพี่ย่านั่งเชียร์ว่า
<laughs> เนี่ยหรือไม่ก็เราตีป้อมเขาได้ถ้าเกิดว่า
เล่นอะไรกันวะ
ไม่รู้ว่ามันสนุกตรงไหนอ่ะ
เราฆ่ากันไม่ได้ นะครับ
มันมันแต่มัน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 
มันมันนะมันมันตรงที่ได้ขิงกันได้แบบได้แบบนี้กันแต่ผมไม่ได้ทางจะแพ้แล้วเฮ้ยทุกคนผมจะตายโอ้โห
ได้ละมั้ง
เย้
ผมตายแล้
ชนะแล้
ว
ว